สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะวันนี้มาในเมนูข้าวผัดไส้กรอกค่ะก็เป็นไส้กรอกทั่วๆไปนะคะเป็นแท่งๆแล้วก็นำมาหั่นเป็นลักษณะเป็นกลมๆแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการผัดที่จะผัดออกมาให้มีความอร่อยมากๆวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรมาดูกันค่ะแอดมินจะใช้เป็นแครอทที่หั่นเป็นลูกเต๋าจากนั้นก็ใช้เป็นคะน้าคะน้าใช้เป็นต้นเล็กค่ะแล้วก็หั่นซอยไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ใช้ไข่ไก่อยู่ที่2ฟองค่ะมาดูในส่วนของกระเทียมวันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนสับค่ะ ปริมาณแอดมินใช้อยู่ที่3กีบแล้วก็นำมาสับส่วนใครจะตำก็ได้ใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้ค่ะ จากนั้นก็มาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือไส้กรอกไส้กรอกแอดมินใช้เป็นไส้กรอกที่เป็นแท่งๆก็หั่นมาเรียบร้อยจะหั่นมาเป็นแว่นๆกลมๆแบบนี้ค่ะไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปต่อไปค่ะไข่ไก่2ฟองแอดมินจะตอกใส่ถ้วยรอไว้ก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือข้าวสวยข้าวสุกค่ะใครจะใช้เป็นข้าวอะไรก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเราทำกินเองทำแบบบ้านๆนะก็จะใช้ข้าวที่เหลือที่เราหุงกินเอานี่แหละค่ะ แต่วันนี้ที่แอดมินใช้ก็คือเป็นข้าวหอมมะลิค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะก็เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปขั้นตอนนี้เราก็จะเจียวกระเทียมให้กระเทียมส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่าถ้าเกิดใส่น้ำมันเยอะเนี่ยจะทำให้ข้าวมีน้ำมันที่เยอะจนเกินไปจะ พอเวลาทานเนี่ยมันจะเลี่ยนนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ใส่ไข่ลงไปก็ผัดไข่ไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นค่ะให้เราใส่แครอทลงไปแครอทก็จะสุกยากเพราะฉะนั้นใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ต่อไปค่ะใส่ไส้กรอกลงไป ผัดมาเรื่อยๆค่ะสังเกตถึงความแห้งของไข่แล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะต้องแห้งนะจะไม่แฉะนะคะ ต่อไปค่ะใส่ข้าวสวยลงไป จากนั้นเดี๋ยวจะปรุงรสชาติเลยค่ะปรุงรสชาติแอดมินใช้แค่ ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ในส่วนของน้ำมันหอยใครจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ถ้าใครกลัวข้าวผัดจะออกมาแฉะนะคะก็เลือกที่จะไม่ใส่ค่ะวันนี้แอดมินไม่ใส่น้ำมันหอยค่ะจากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะไฟที่ใช้เป็นไฟกลางก็ได้หรือว่าเป็นไฟแรงเลยก็ได้ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะใส่คะน้าลงไป คะน้าเนี่ยเมื่อเราล้างแล้วเราต้องปล่อยให้คะน้าสะเด็ดน้ำนะคะ หรือว่าน้ำที่เกาะอยู่ที่คะน้าเนี่ยให้เขาแห้งไปเลย ถ้าเกิดว่าคะน้าที่ล้างแล้วไม่แห้งนะคะ จะทำให้ข้าวผัดแฉะขึ้นมาได้อีกค่ะขั้นตอนอย่างนี้เทคนิคตรงนี้ก็จะต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันค่ะ ข้าวผัดของเพื่อนๆจะได้ไม่แฉะนะ และตอนนี้ข้าวผัดไส้กรอกก็เสร็จแล้วปิดแก๊สแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะมาพูดในส่วนของข้าวสวยนะคะใครจะใช้เป็นข้าวเสาไห้ที่นำไปแช่เย็นก่อนก็ได้ เวลาผัดมาข้าวจะได้เป็นเม็ดดีดๆเด้งๆก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบรับประทานแบบนั้น แต่ถ้าทำกินเองง่ายๆบ้านๆก็ข้าวอะไรก็ได้ค่ะ ที่หุงเสร็จเรียบร้อย ข้าวที่เหลือแล้วก็เอามาผัดก็ได้นะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำข้าวผัดไส้กรอกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ